ก็ก็อาจจะมีบ้างนะคะ แต่เรา เอ่อดิฉันถือว่าความจริงใจและและการที่เราทำงานเป็นทีม มีอะไรเราก็ต้องบอกกล่าวกันอะไรที่เราไม่รู้เราอย่าทำเป็นว่าเรารู้เพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาตรงนี้ ก็ได้พวกพี่ๆและ พนักงานของท่าอากาศยานดอนเมืองทุกคนช่วยกันค่ะคือทุกคนถ้าทำงานเป็นทีมแล้วเนี่ย ทุกคนมุ่งเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็จะนำพากันไปค่ะ ดิฉันก็มีหน้าที่ที่จะนำพาไป โดยเป็นทั้งผู้รับผิดรับชอบนะคะแต่ทุกท่านก็คือร่วมพลังกันทำค่ะ ปัญหาอุปสรรค มีหมดทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งอาคารเก่าสองเคยโดนน้ำท่วม แต่อย่างที่เรียนนะนะคะว่าปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไปได้เพราะ การร่วมแรงร่วมใจกันทำงานตั้งแต่หนึ่งนโยบายชัดเจนสอง ผู้บริหารระดับสูงระดับนโยบายตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านรัฐมนตรีช่วยท่าน คณะกรรมการทอทท่านกรรมการผู้จัดผู้อำนวยการใหญ่ของทอทผู้บริหารทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พนักงานท่าอากาศยานดอนเมืองร่วมแรงร่วมใจกันทำเพราะฉะนั้น มุ่งเป้าหมายเดียวกันถึงได้สำเร็จในการเปิดหนึ่งตุลาค่ะ ก็ให้เกียรติทุกท่านนะนะคะ แล้วบางครั้งการที่ บริหารงานสำหรับคนหมู่มากเรา เป็นผู้นำบางครั้งก็จำเป็นจะต้องตัดสินใจบางเรื่องก็ต้องตัดสินใจค่ะ แต่ต้องทำงานเป็นทีมค่ะคือยืนยันคือการทำงานเป็นทีมร่วมแรงร่วมใจค่ะ ยังค่ะ เราจะต้องต่อไปเป็นอาคารสองเป็นระยะที่สองต่อ เอ่อที่นี่เนี่ยรองรับได้มากกว่านี้เยอะค่ะได้อีกเท่าตัว ได้อีกประมาณสามสิบกว่าล้านค่ะสามสิบห้าล้านคนขณะนี้ได้ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ล้านคนต่อปีนะคะผู้โดยสารค่ะ ยังยังขยายได้อีกเยอะค่ะ อืมเป็นสนามบินที่ เอ่อ เปิดให้บริการมา เก้าสิบแปด ปีแล้วนะคะปีหน้าก็จะย่างเก้าปีที่เก้าสิบเก้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสนามบินที่ ต้องเรียกขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษนะคลาสสิกแล้วก็เป็นที่ผูกพันเป็นเป็นสิ่งที่เป็นความผูกพันของคนไทยส่วนใหญ่นะคะว่าที่ที่เกิดมาพอสมควรแล้วนะคะไม่ใช่น้องรุ่นใหม่ๆที่เพิ่งเป็นลูกเป็นหลานมานะคะก็ก็ผูกพันแล้วการที่เปิดสนามบินดอนเมืองได้ก็คือความผูกพันของทุกคนได้กลับมาแล้วความความคุ้นเคย นะคะบางคนอาจจะต้องมาส่งลูกส่งคุณพ่อคุณแม่อะไรแล้ว แล้วก็มีความผูกพันกับสนามบินดอนเมืองมาตลอดค่ะก็ก็ดีใจที่ ที่สนามบินดอนเมืองได้กลับมา ให้ความคุ้นเคยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในอนาคตก็คงจะต้องเน้นเรื่องผู้โดยสารเรื่องการให้บริการเที่ยวบินพาณิชย์เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราเริ่มต้นมาแล้วเนี่ย ขณะนี้ก็คงจะต้อง ดูสายการบินต้นทุนต่ำที่จะมาแล้วเราก็พยายามที่จะให้การบริการพัฒนาขึ้นไปให้ดีที่สุดเพื่อที่ชักจูงให้เขามานะคะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ความรู้สึกแต่ก็คิดว่าคืออาจจะเป็นเพราะเคยอยู่ประชาสัมพันธ์นะคะก็คิดว่าเรื่องภาพลักษณ์เรื่องเรื่องการแต่งตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ที่เราคงจะต้อง ต้องอยู่ในสภาวะที่มันค่อนข้างจะดูได้หน่อยนะคะถึงแม้บางวันจะไม่สบายหรืออะไรก็ก็ต้อง ต้องพยายาม มันก็เป็นความสุขเล็กๆของผู้หญิงนะคะเรื่องความสวยงามค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะที่กรุณาชมว่าเป็นผู้มีบุคลิกภาพดี ผู้หญิงนะคะก็ต้องรักสวยรักงาม เอาเรื่องเรื่องส่วนตัวก่อนนะคะอย่างเรา มีครอบครัวเนี่ยสามีเราตอนจีบเราเนี่ย ก็มองว่าเออคนนี้น่าดูทำไมเราแต่งตัวตอนเขาจีบได้แต่พอตอนแต่งงานแล้วเรากลายเป็นม้วนโลทำหน้าเละเทะมันเยิ้มมันก็เขาก็เบื่อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งนั้นคือสิ่งจูงใจคือต่อหน้าคนที่เรารักที่สุดเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามปรับปรุงแล้วก็ทำตัวเองให้น่าดูอยู่กับเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะผู้หญิงจะยิ่งแก่เร็ว ผู้ชายจะยิ่งไปหาคนที่แก่น้อยกว่าอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปโทษเขาฝ่ายเดียวเขาต้องโทษตัวเราเองด้วยถ้าเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะแล้วเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย ก็ต้องรักษาเรื่องบุคลิกภาพ เรื่องหน้าตาคือเป็นประชาสัมพันธ์เนี่ยก็คือผู้แทนขององค์กร แต่ถ้าบางบางท่านเนี่ยนะคะไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นประชาสัมพันธ์แต่เราคือผู้หญิงอะค่ะยังไงการ การรักสวยรักงามมันเป็นสิ่งที่คู่กัน ก็พยายามดูว่าเราเองเราเหมาะสมกับอะไร อย่างดิฉันเนี่ยไม่ได้เหมาะสมกับความหวานหรือลูกไม้หรืออะไรที่เยอะแยะมากมายเราก็เราก็อย่าไปทำแบบนั้นเรา เราต้องมีกระจกสะท้อนนะคะเสียงเสียงคนที่พูดกลับมาเนี่ยเออวันนี้สวยจังแต่เอ๊ะหน้าตาเขา หน้าตาเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือตามมารยาทนะคะหรือหรือหรือบางทีเราดูกระจกแล้วเอ๊ะมันไม่ใช่เราเนี่ยผมซอยอย่างนี้แล้วไปใส่ลูกไม้หรือฟูสามชั้นมันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูตัวเองด้วยแล้วก็แล้วก็ต้อง ตามแฟชั่นบ้างนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณภารณีเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะที่ได้ให้เกียรตินะคะกับรายการ b f a s h dot t v ของเราแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสเห็นมุมมองเพราะว่าการที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะกว่าจะเป็นการยอมรับได้
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือบอกได้เลยว่าจะต้องทำงานหนักกว่าผู้ชายอีกเพราะว่าโดยลำพังในความเป็นผู้หญิงกับตำแหน่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนมันแอบมีข้อจำกัดในสังคม
ใช่จริงเลย
เพราะฉะนั้นการที่จะลุกขึ้นมาเป็นตรงนี้ได้ต้องสร้างปาฏิหาริย์ต้องสร้างบารมีต้องต้องหลายอย่างอะค่ะให้คนยอมรับได้ว่าเราไม่ได้มีกรอบหรือมีอะไรที่มาติดขัดว่าเพราะเป็นผู้หญิงเลยทำไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับสู้ฮกเลยค่ะ
จริง ใช่แล้วค่ะและอีกหนึ่งอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะนั่นคือความมานะอดทน
ค่ะ
ในการทำงานนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เบคเติบโตในสายงานที่ตัวเองทำอย่างมั่นคงนะคะจน
ใช่แล้ว
ก้าวมาถึงจุดสูงสุดของอาชีพเลยก็ว่าได้นะคะกับตำแหน่งผู้ดูแลแบบนี้นะคะสุดยอดมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน่าภูมิใจมากเลยทีเดียวและนั่นก็เป็น B Chit Chat นะคะประจำสัปดาห์นี้ของเรานะคะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่หนึ่งเพราะว่าช่วงหน้าเราก็คงจะต้องแวะไปช้อปปิ้งนิดนึงนะคะกับจุดเด่นของรายการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
b f a s h dot t v ในช่วงของ B Hot Shop พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ
b f a s h dot t v